คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าพลังงานรอบตัวคุณส่งผลโดยตรงต่อความเจริญรุ่งเรืองของคุณอย่างไร ในพุทธศาสนาเราเรียนรู้ว่าสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่เป็นภาพสะท้อนของสภาพจิตใจและอารมณ์ของเราเมื่อเราถูกรายล้อมไปด้วยพลังงานเชิงบวกและความสามัคคีประตูสู่โอกาสใหม่ๆจะเปิดออกตามธรรมชาติแต่หากพลังงานรอบตัวเราถูกปิดกั้นหรือหยุดนิ่งก็เหมือนกับว่าเราสร้างอุปสรรคที่มองไม่เห็นมาขัดขวางการไหลเวียนของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเรา เฮ้พวกยินดีต้อนรับสู่วิดีโออื่นในช่องของเราวันนี้ฉันจะแบ่งปันคำสอนทางพุทธศาสนาที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณได้อย่างน่าประหลาดใจ เราจะเรียนรู้เทคนิคอันทรงพลังที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดประตูบ้านด้วยน้ำพิเศษซึ่งจะช่วยดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและโอกาสใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์วิดีโอและดูให้จบเพราะผมจะอธิบายทีละขั้นตอนเพื่อให้คุณสามารถนำพิธีกรรมนี้ไปใช้ในชีวิตของคุณได้ ยิ่งไปกว่านั้นหากคุณต้องการปรับปรุงความสัมพันธ์กับเงินวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณดังนั้นสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใดๆและเปิดใช้งานกระดิ่งเพื่อรับเคล็ดลับอันมีค่าทั้งหมดของเรา ลองจินตนาการถึงประตูบ้านของคุณมันไม่ใช่แค่ท่อนไม้หรือโลหะแต่เป็นพอท่านระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายในของคุณหากประตูบานนี้หนักอย่างกระตือรือร้นเต็มไปด้วยความคิดเชิงลบก็เหมือนกับว่ามันปิดโอกาสใหม่สำหรับการเติบโตและความสำเร็จนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการทำความสะอาดประตูนี้ไม่เพียงแต่ทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังอย่างกระตือรือร้นอีกด้วยเพื่อปูทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองและโอกาสดีๆที่จะไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างอิสระ การรักษาพลังงานรอบตัวคุณให้สว่างและลื่นไหลก็เหมือนกับการดูแลสวนถ้ารดน้ำดูแลและกำจัดวัชพืชมันก็จะงอกงามสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับพลังงานในบ้านของคุณเมื่อคุณทำความสะอาดและจัดระเบียบคุณจะปรับตัวให้เข้ากับแรงสั่นสะเทือนที่ดีของจักรวาลและทำให้ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นแล้วเริ่มต้นวันนี้เพื่อดูแลพลังงานรอบตัวคุณละท้ายที่สุดแล้วกุญแจสู่ความสำเร็จอาจแค่รอให้คุณเปิดประตูที่ถูกต้องเท่านั้น การทำความสะอาดด้วยพลังงานเป็นมากกว่าการเช็ดผ้าหรือทำความสะอาดบ้านในพุทธศาสนามันเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ซึ่งเป็นพิธีกรรมการชำระล้างที่แท้จริงซึ่งสะท้อนถึงความปรารถนาที่จะทำความสะอาดไม่เพียงแต่สภาพแวดล้อมทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภายในของเราด้วยเมื่อคุณทำความสะอาดประตูบ้านด้วยน้ำพิเศษคุณกำลังกำจัดพลังงานเชิงลบที่สะสมมาในเชิงสัญลักษณ์ซึ่งอาจขัดขวางการเข้ามาของโอกาสและความเจริญรุ่งเรืองใหม่ๆที่คุณต้องการ คิดว่าพิธีกรรมนี้เป็นการปูถนนที่เต็มไปด้วยอุปสรรคทุกการเคลื่อนไหวที่คุณทำเมื่อทำความสะอาดประตูถือเป็นก้าวหนึ่งในการขจัดสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นทำให้เกิดช่องทางที่ชัดเจนสำหรับการไหลของพลังงานด้านบวกน้ำที่คุณใช้ไม่ได้เป็นเพียงส่วนประกอบในการทำความสะอาดเท่านั้นมีความตั้งใจที่จะชำระสิ่งแวดล้อมให้บริสุทธิ์และเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆที่จักรวาลมอบให้สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบของการทำความสะอาดแต่เป็นความตั้งใจของคุณในระหว่างกระบวนการ โดยการฝึกฝนนี้ด้วยความทุ่มเทและมุ่งเน้นคุณกำลังกระชับความสัมพันธ์ของคุณกับจักรวาลให้แข็งแกร่งขึ้นเหมือนบอกโลกว่าคุณพร้อมและเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ที่คุณสมควรได้รับและการเปลี่ยนทัศนคติซึ่งเป็นท่าทางที่เรียบง่ายแต่มีความหมายสามารถนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจในชีวิตของคุณได้เมื่อคุณสร้างพื้นที่ให้พลังงานเชิงบวกไหลเวียนโอกาสต่างๆจะเริ่มปรากฏขึ้นในลักษณะที่ไม่คาดคิด ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าการทำความสะอาดด้วยพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้มากแค่ไหนมาเตรียมน้ำพิเศษที่จะใช้ในกระบวนการนี้กันน้ำชนิดนี้ไม่ธรรมดาเนื่องจากจะนำส่วนผสมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง3อย่างได้แก่เกลืออบเชยและใบกระวานแต่ละคนมีคุณสมบัติที่มีพลังและเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถทำให้สภาพแวดล้อมบริสุทธิ์และดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านของคุณ เกลือซึ่งเป็นส่วนผสมที่ใช้ในหลายวัฒนธรรมขึ้นชื่อจากความสามารถอันเหลือเชื่อในการปัดเป่าพลังงานด้านลบการใช้มันเพื่อทำความสะอาดจะช่วยขจัดสิ่งกีดขวางอันทรงพลังที่อาจขัดขวางการไหลเวียนของสิ่งดีๆในชีวิตอบเชยอที่มีกลิ่นหอมอบอุ่นและห่อหุ้มเป็นตัวเร่งพลังงานที่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วหลายคนเชื่อว่าการใช้มันในพิธีกรรมต่างๆมากมายประตูสู่โอกาสใหม่ๆจะเปิดเร็วขึ้น ในที่สุดเราก็มีใบกระวานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและความสำเร็จมานานหลายศตวรรษใช้โดยผู้นำและผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่นำมาซึ่งพลังแห่งความสำเร็จด้วยการรวมส่วนผสมทั้ง3นี้ในน้ำของคุณคุณจะไม่เพียงแต่ทำความสะอาดพื้นที่ทางกายภาพของบ้านของคุณเท่านั้นแต่ยังเตรียมสภาพแวดล้อมเพื่อให้ความมั่งคั่งโอกาสและความสำเร็จเริ่มไหลเวียนไปในทางของคุณ เกลือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ทรงพลังและหลากหลายที่สุดซึ่งใช้ในการฟอกและปกป้องพลังงานมีการใช้กันมานานหลายพันปีในวัฒนธรรมต่างๆตั้งแต่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในวัดไปจนถึงการปฏิบัติง่ายๆที่บ้านโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขจัดพลังงานด้านลบอยู่เสมอราวกับว่าเกลือมีความสามารถในการดูดแรงสั่นสะเทือนที่ไม่ดีและคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อมการปรากฏตัวของมันแข็งแกร่งมากจนคุณสามารถปกป้องบ้านของคุณจากอิทธิพลเชิงลบได้จริง เมื่อคุณเติมเกลือลงในน้ำที่คุณจะใช้ทำความสะอาดลองจินตนาการว่าคุณกำลังสร้างฟองน้ำพลังงานน้ำเกลือนี้จะดูดซับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นที่หน้าประตูบ้านของคุณเมื่อเวลาผ่านไปพลังงานที่หยุดนิ่งอุปสรรคที่มองไม่เห็นและสิ่งกีดขวางที่คุณอาจไม่สังเกตเห็นล้วนสามารถขัดขวางการไหลเวียนของความเจริญรุ่งเรืองและโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณได้ เมื่อคุณทำความสะอาดประตูด้วยน้ำพิเศษนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังเปิดเส้นทางใหม่แห่งความเจริญเข้ามาน้ำเกลือทำงานโดยการขจัดอุปสรรคที่ขวางกั้นการเติบโตช่วยให้ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์และโอกาสดีๆมาหาคุณในที่สุดการทำความสะอาดง่ายๆนี้มีพลังมหาศาลนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่พื้นที่และชีวิตของคุณ อบเชยเป็นมากกว่าเครื่องเทศที่ใช้ในครัวได้รับการยอมรับมานานหลายศตวรรษว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันทรงพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์พลังงานที่สดใสและอบอุ่นของมันทำงานเหมือนแม่เหล็กเร่งการไหลเวียนของเงินและโอกาสในชีวิตของผู้ที่ใช้มันในพิธีกรรมที่มีพลังผู้คนจำนวนมากทั่วโลกรายงานการเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่แท้จริงหลังจากนำอบเชยมาใช้ในการชำระล้างพลังงาน เมื่อคุณเติมอบเชยลงในน้ำพิเศษเพื่อทำความสะอาดประตูคุณกำลังเพิ่มพลังแห่งการเปิดทางทางการเงินราวกับว่าคุณกำลังสร้างสนามแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดโอกาสที่รอคุณอยู่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการขายที่ไม่คาดคิดแนวคิดธุรกิจใหม่หรือแม้แต่โอกาสที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนอบเชยช่วยเร่งกระบวนการนี้ทำให้โอกาสเหล่านี้เข้าถึงคุณได้เร็วขึ้นและลื่นไหลมากขึ้น ลองนึกภาพอบเชยเป็นตัวเร่งพลังงานด้านบวกที่ขับเคลื่อนคุณไปสู่ความสำเร็จท่าทางง่ายๆของการรวมอบเชยในการทำความสะอาดบ้านของคุณเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปทั่วโลกคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่จะมาถึงความเจริญรุ่งเรืองไม่จำเป็นต้องเป็นความฝันที่ห่างไกลอาจแค่รอให้คุณก้าวแรกเพื่อเปิดประตูที่ถูกต้อง ใบกระวานเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและการพิชิตมาหลายชั่วอายุคนโดยประดับมงกุฎของกษัตริย์และจักรพรรดิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความสำเร็จเมื่อคุณเพิ่มใบกระวานลงในน้ำทำความสะอาดแบบพิเศษคุณกำลังเรียกพลังแห่งชัยชนะแบบเดียวกันนี้เข้ามาในชีวิตของคุณราวกับว่าคุณกำลังประกาศต่อจักรวาลโดยใช้เอกสารนี้ฉันพร้อมที่จะชนะฉันพร้อมที่จะบรรลุความเจริญรุ่งเรืองที่ฉันสมควรได้รับ ใบไม้นี้อาจดูเรียบง่ายเมื่อมองแวบแรกแต่ก็มีการสั่นสะเทือนอันทรงพลังแห่งชัยชนะการรวมสิ่งนี้ไว้ในพิธีกรรมการชำระล้างพลังงานคุณจะไม่เพียงแต่ทำความสะอาดสภาพแวดล้อมของคุณเท่านั้นแต่ยังปรับตัวเองให้เข้ากับพลังแห่งความสำเร็จอีกด้วยเหมือนกับการปูทางไปสู่ความสำเร็จทางการเงินและโอกาสต่างๆที่จะเริ่มไหลเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติและอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อใช้ใบกระวานให้จินตนาการถึงความสำเร็จที่จะมาถึงคุณรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงพร้อมรับทุกสิ่งที่คุณต้องการโปรดจำไว้ว่านี่ไม่ใช่แค่ใบไม้แต่เป็นประตูสัญลักษณ์สู่ความเจริญรุ่งเรืองทางการเงินและการบรรลุความฝันของคุณ ตอนนี้คุณได้เตรียมน้ำพิเศษที่ประกอบด้วยเกลืออบเชยและใบกระวานแล้วก็ถึงเวลานำพิธีกรรมการทำความสะอาดไปปฏิบัติจริงใช้ผ้าสะอาดจุ่มน้ำเบาๆและเริ่มทำความสะอาดประตูหน้าบ้านโดยเริ่มจากบนลงล่างเสมอการเคลื่อนไหวนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการขจัดอุปสรรคที่อาจขัดขวางการไหลเวียนของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ เมื่อคุณทำเช่นนี้ให้เห็นภาพพลังงานเชิงลบที่กำลังละลายไปอย่างชัดเจนราวกับว่าความเมื่อยล้าและความยากลำบากทั้งหมดถูกชะล้างออกไปและถูกแทนที่ด้วยการสั่นสะเทือนที่เบาสดชื่นและเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทุกการเคลื่อนไหวที่คุณทำควรได้รับคำแนะนำจากความตั้งใจที่จะดึงดูดความสำเร็จโอกาสใหม่ๆและความสำเร็จมีส่วนร่วมทางอารมณ์ในกระบวนการนี้รู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วให้หยุดสักครู่หลับตาหายใจเข้าลึกๆและขอบคุณสำหรับโอกาสที่รออยู่ข้างหน้าการแสดงความรู้สึกขอบคุณเล็กๆน้อยๆนี้เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากจะช่วยเพิ่มความสั่นสะเทือนและตอกย้ำการเปิดกว้างสู่ความสำเร็จโปรดจำไว้ว่าพิธีกรรมไม่ใช่แค่ทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังรวมถึงจิตใจและอารมณ์ด้วยและความตั้งใจของคุณจะสร้างความแตกต่างทั้งหมด ความกตัญญูเวทีเป็นส่วนประกอบที่ทรงพลังและจำเป็นในกระบวนการชำระล้างพลังงานเมื่อคุณขอบคุณสำหรับพรที่ยังมาไม่ถึงคุณจะยกระดับพลังงานและเชื่อมต่อกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์เมื่อคุณเสร็จสิ้นพิธีกรรมทำความสะอาดใช้เวลาสักครู่เพื่อแสดงความขอบคุณอย่างแท้จริงราวกับว่าคุณได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการแล้วการแสดงความรู้สึกขอบคุณนี้ไม่เพียงแต่เปิดใจของคุณเท่านั้นแต่ยังดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ตอนนี้ลองนึกภาพประตูของคุณเป็นประตูสู่ความร่ำรวยและโอกาสหลับตาลงแล้วจินตนาการถึงโอกาสที่หลั่งไหลมาสู่คุณโดยตรงผ่านประตูบานนั้นที่คุณได้ทำความสะอาดด้วยความเอาใจใส่และความตั้งใจอย่างมากหายใจลึกๆรู้สึกถึงความเบาในอากาศและปล่อยให้ตัวเองซึมซับความรู้สึกของการต่ออายุและความเป็นไปได้แต่ละลมหายใจควรเป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณเปิดกว้างและพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่จักรวาลมอบให้ ยิ่งคุณฝึกฝนความกตัญญูและจินตภาพมากเท่าไรคุณก็จะยิ่งเตรียมพร้อมรับพรที่จะมาถึงมากขึ้นเท่านั้นนี่ไม่ใช่แค่การฝึกคิดเชิงบวกเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีการปรับความคิดและหัวใจให้เข้ากับพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เชื่อถือกระบวนการนี้รักษาแนวปฏิบัตินี้ให้คงอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณแล้วประตูสู่ความเจริญรุ่งเรืองจะเปิดรอคุณอยู่เสมอ นอกจากการทำความสะอาดแล้วคุณยังสามารถรักษาพลังงานในบ้านของคุณให้อยู่ในระดับสูงด้วยวิธีที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ โดยใช้ต้นไม้และเสียงพืชเช่นว่านหางจระเข้และลาเวนเดอร์เป็นพันธมิตรที่ทรงพลังในการทำให้สิ่งแวดล้อมบริสุทธิ์พวกเขาไม่เพียงแต่นำความสดชื่นและความสวยงามมาสู่พื้นที่เท่านั้นแต่ยังมีความสามารถในการปรับสมดุลพลังงานและดึงดูดโชคทางการเงินอีกด้วยวางต้นไม้เหล่านี้ไว้ใกล้ทางเข้าบ้านหรือในบริเวณที่มีผู้คนสัญจรไปมามากขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าพลังงานจะไหลเวียนไปในทางบวกอยู่เสมอ อีกวิธีที่น่าทึ่งในการรักษาระดับการสั่นสะเทือนของบ้านให้สูงอยู่เสมอคือการใช้ความถี่เสียงความถี่ที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณสมบัติการเปลี่ยนแปลงคือ 528 เฮิรตซ์เรียกว่าความถี่แห่งความรักและปาฏิหาริย์การสัมผัสความถี่นี้ในขณะที่คุณทำกิจกรรมประจำวันหรือระหว่างการทำสมาธิคุณจะสร้างสนามพลังงานที่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและเปลี่ยนพลังงานรอบตัวคุณทำให้สภาพแวดล้อมเบาลงและเอื้อต่อความสำเร็จ การผสมผสานนิสัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เข้ากับกิจวัตรของคุณจะช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องด้วยต้นไม้ที่ทำให้อากาศบริสุทธิ์และเสียงที่กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมบ้านของคุณจึงกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสดีๆโปรดจำไว้ว่าพลังงานที่คุณปลูกฝังในพื้นที่ของคุณคือภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต ตอนนี้คุณได้ค้นพบพลังการเปลี่ยนแปลงของพิธีกรรมการทำความสะอาดประตูแล้วก็ถึงเวลาก้าวไปสู่การปฏิบัติ การทำความสะอาดท่าเรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องเปิดใจและหัวใจรับโอกาสใหม่ๆที่รอคุณอยู่ด้วยคิดว่าจิตใจของคุณเป็นสะพานที่เชื่อมโยงสิ่งที่คุณต้องการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อคุณยอมให้ตัวเองได้รับเวทมนต์ก็จะเริ่มเกิดขึ้น นอกจากพิธีกรรมแล้วให้ปลูกฝังนิสัยที่ทำให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังด้านบวกต่อไปการจัดพื้นที่ก็เหมือนกับการเติมชีวิตชีวาให้กับสิ่งแวดล้อมขจัดความยุ่งเหยิงที่อาจขัดขวางการไหลเวียนของความเจริญรุ่งเรืองการดูแลต้นไม้ของคุณและฟังเสียงต้นไม้เติบโตเป็นเครื่องเตือนใจอยู่เสมอว่าธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์เป็นของคู่กันเปิดเพลงที่ปลุกจิตวิญญาณของคุณในขณะที่คุณทำงานประจำวันแนวทางปฏิบัติง่ายๆนี้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมและทำให้ทุกอย่างเบาขึ้นและน่าอยู่ยิ่งขึ้น ข้อควรจำความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เป็นเพียงจุดหมายปลายทางแต่เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ร่วมกันสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่การผสมผสานนิสัยเหล่านี้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณคุณจะไม่เพียงแต่ดึงดูดโอกาสเท่านั้นแต่ยังสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังความสุขและความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นกับคุณดังนั้นทำให้มือของคุณสกแล้วดูว่าชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร หากคุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจจากทุกสิ่งที่เราได้แบ่งปันมาจนถึงตอนนี้และเชื่อว่าแนวทางปฏิบัติเหล่านี้สามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้อื่นได้ก็ถึงเวลาลงมือทำการเพลิดเพลินกับวิดีโอนี้เปรียบเสมือนการเปิดไฟเล็กๆที่สามารถนำทางหลายๆคนในการเดินทางสู่ความเจริญรุ่งเรืองเมื่อคุณแบ่งปันกับเพื่อนๆคุณกำลังหว่านความหวังและโอกาสในชีวิตของพวกเขาโดยช่วยสร้างเครือข่ายการสนับสนุนที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง เสียงของคุณมีความสำคัญและสามารถจูงใจผู้อื่นให้เริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ได้การแบ่งปันประสบการณ์หรือข้อสงสัยของคุณจะสร้างพื้นที่สำหรับการเรียนรู้และการแลกเปลี่ยนซึ่งทุกคนจะได้รับประโยชน์นอกจากนี้การสมัครรับข้อมูลช่องยังรับประกันว่าคุณจะไม่พลาดเคล็ดลับใดๆที่สามารถช่วยเปิดประตูใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณได้ โปรดจำไว้เสมอความอุดมสมบูรณ์อยู่รอบตัวคุณรอให้คุณถูกโอบกอดการเตรียมพร้อมรับเป็นขั้นตอนแรกขอให้ทุกการกระทำที่คุณทำเป็นก้าวไปสู่อนาคตที่เจริญรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและดึงดูดพลังงานเชิงบวกทั้งหมดที่เราสมควรได้รับ